นี่ อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะของจริงนะเนี่ย
อืม
เนี่ย
ฮะ
นี่ยังไงแล้วพาไง
โอ้โห
พาเลี้ยงชาบูด้วยไง
ดูรวงนะอิเนะอิเนะดูท้องในปีเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะโผล่
โผล่ท้องแปะท้องปีหมดแล้ว ถ้า โดนฉีดพี่บินให้บินสูงๆบินโชยๆนะ
โชว์ใช่ไหม
โชยๆโชยๆพอ โอ้โห
อะไร
ข้าวดีดก็หายไปขนาดนี้เลยนะ เอาละ
แดดมันร้อน
รอบที่แล้ว30ไร่ได้เท่าไหร่นะ19เกียน50ใช่ไหมทั้งหมด
22 ไร่
ยิบไม่ทั้งไอ้แปลงนู้นด้วย
30 ไร่
อ๋อ เดี๋ยวก่อน30 ไร่ นานู้น8อันนี้22อันนี้ยังไม่ได้ทำไงทีแรก ก็เป็น30ได้ไป19
30
เกียน
ได้ไป19เกียน
19 เกียนนิด
หน้านี้30ไร่ เดี๋ยวดูใหม่ แต่เบื้องต้นพี่ต้นหัวเราะแฮ่แฮ่อย่างนี้แสดงว่าได้มากกว่าหน้าที่แล้วอยู่แล้ว
ๆอ๋อเขาดูข้าวเป็นว่ะพี่เยอะพี่ดูไม่ค่อยเป็นหรอก
เนี่ย เห็นไหมการแก้ปัญหาแต่เริ่มต้นมันจบไงพี่
จบ
เห็นไหมเราแก้แต่ต้นตอเห็นไหมมันยังถึงมันจะมีอยู่บ้างแต่ว่ามันก็น้อย เนี่ยเห็นไหม
เขาบอกว่ามันไม่มีหรอกยาพันตัวไหนว่าดีๆพิเศษอะ มาสิลิตรขายยังไงอะ แพงอะ ก็เอาถ้ามัน <laughs> ได้ผลจริงนะฉีดเที่ยวเดียวได้ผลเลยเอามา
มันก็ไม่มีตัวนะ
ไม่มีตัวนี่ดูความแข็งของใบเห็นไหม
อืม
ปก
ไม่มีตัว
ติขี้มาต้องเจอตัว
ไม่มีตัว
อันนี้มันม้วนไม่ได้พี่
อืม
ผมบอกใบมันแข็งมันม้วนไม่ได้มันไป
เนี่ยไอ้ที่ว่ามันกินไส้รุ่นก่อนมันก็นะอยู่กันนะมันก็ไม่ลามสองสามต้นใช่ไหมเนี่ยอยู่นะ
มันก็อยู่แค่นั้นน่ะ
มันไม่ลามใช่ไหม
ธรรมดามัน ธรรมดามันก็ต้องพืชแล้วเลยมันกินขนาดเนี้ย
อ๋อนี่มันอยู่แข็งมันอยู่ยังไง
ก็อยู่แค่นั้นน่ะ
เออมันก็
อย่างนั้นนะ
3-4 ต้นนะ
มันไม่ไปมันไม่กระจาย
ยืนยันต้นแข็งใบแข็งจริง
คัน
ขันเลยเหรอ
มันคันเลยเนี่ย ดูเนี่ยแข็งปะล่ะ
อย่าไปควานมากสิท้องกำลังไปเห็นไหมนะ
โอ้ ดูล้วงดูท้องล่างเลยท้องใหญ่
พี่ต้น
ใหญ่
ดูเห็นดูท้องเลยเห็นท้องตกใจ
ตายแล้วท้องคดเลย
อะไรลูก
รูปแรงไปหน่อย
เห็นไหม เออ
เอาสัก4 เกียนมาฝ่า5เกือบ5 เกียนก็พอนะ
ถ้าได้สภาพนี้ยังไงก็ได้3ไร่กว่า4เกียนกว่าได้แน่นอนขนาดเนี้ย
3 ไร่ครึ่ง
3ไร่2 งาน
3 ไร่2งาน อันนี้ 3ไร่2งานตรงนี้
ประมาณ ถ้าอุ้ม 2.0 ก็2อุ้มมาแหละในเนี้ย
อันนี้ข้าวล้วนๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรปนเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรเจอปนเลยแปลงนี้
มีข้าวดีอยู่2-3 ต้น
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> หนึ่งงานเลยเวลามันโชว์เนี่ยพอมากับพันข้าวพอมี2% น่าจะจริง
<laughs>
<laughs> หวานไปกี่ลูกวะอันนี้แก3-4 ลูกอะ
5 ลูก
5 ลูกก็น่าจะจริงอะเนี่ย2% ของพันข้าวเขา
เออ